แบงค์พันใบนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ อาจมีเรื่องบางเรื่องนะครับ ที่เพื่อนๆนักสะสมนะครับ อาจจะยังไม่รู้นะครับ หรือใครที่สนใจอยากเก็บสะสมนะครับ จะต้องดูข้อมูลไว้เลยนะครับ อย่าลืมติดตามกันนะครับ กับมือใหม่สะสมทรัพย์นะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดกันเลยนะครับ กับความสุขใจสไตล์คนสะสมทรัพย์นะครับ สวัสดีครับ มาดูกันนะครับว่าแบงค์พันนะครับ แบบนี้นะครับ มีอะไรนะครับ ที่คุณอาจจะยังไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ แบงค์นะครับ 1,000 บาทรุ่นนี้นะครับ เป็นแบบที่ 17 นะครับ เป็นธนบัตรหมุนเวียนนะครับ ชนิดราคา 1,000 บาท เป็นรุ่นแรกของรัชกาลที่ 10 นะครับ สำหรับใบนี้นะครับ มีความพิเศษ แตกต่างจากทั่วไปนะครับ ถ้า คนทั่วไปก็อาจจะไม่ทราบนะครับ แต่ถ้าเป็นนักสะสมที่ติดตามข้อมูลของช่องมือใหม่สะสมทรัพย์เนี่ย ก็จะได้ข้อมูล กันเอาไว้นะครับ ในการเก็บสะสมแบงค์นะครับ เรามาดูกันนะครับ ในเรื่องของแบงค์พันนะครับ ก็ต้องขอเตือนเพื่อนๆด้วยนะครับ ว่าก็ต้องระวังการ รับมาและใช้จ่ายให้ดีนะครับ อาจจะเจอแบงค์ปลอมกันได้นะครับ ซึ่งการ ตรวจสอบแบงค์ปลอมเนี่ยผมก็เคยทำคลิปลงไปแล้วนะครับ อันนี้ก็จะมาเน้นย้ำไปอีกทีเอาแบบคร่าวๆนะครับ ก็ธนาคารแห่งประเทศไทยก็จะบอกว่าให้สัมผัสนะครับ พลิกเอียงแล้วก็ยกส่องนะครับ สัมผัสก็มีหลายแบบนะครับ สัมผัสตัวเนื้อกระดาษนะครับ ว่าจะ มีความแตกต่างกันนะครับสำหรับแบงค์ปลอมกับแบงค์ที่เป็นแบงค์จริงนะครับ ถ้าท่านมีแบงค์พันนะครับ หรือว่าแบงค์ชนิดราคาไหนก็ได้นะครับ เอามาลองเทียบดูนะครับ หลับตาแล้วก็อีกมือหนึ่งถือกระดาษ A4 นะครับ อีกมือหนึ่งถึงแบงค์เอาไว้นะครับ แล้วก็ลูบดูนะครับ ท่านจะรู้ถึงความแตกต่างนะครับ สำหรับแบงค์พันเนี่ยจุดสังเกตง่ายๆนะครับ ที่ผมจะ มาบอกเพื่อนๆกันก็คือ พลิกเอียงนะครับ ถ้าเราพลิกเอียงเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าตัว แถบโลหะตรงนี้นะครับ มันจะสามารถแบบกลิ้งได้นะครับ ขยับเขยื้อนได้นะครับ ตรงนี้ก็จะออกมีแบบ ลักษณะเหมือนมี ลายน้ำแฝงอยู่นะครับ เวลายกส่องเนี่ย ก็จะเห็นลายน้ำนะครับ แต่ว่าแบงค์ปลอมก็มีเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ที่เป็นฟอยล์ตรงนี้นะครับ เราสามารถเห็นการเคลื่อนที่ได้นะครับ แค่นี้นะครับสำหรับเรื่องของ การ สังเกตแบงค์ปลอมนะครับ เรามาดูกันนะครับ เรื่องที่เราจะบอกกันในวันนี้นะครับ ก็คือ ธนบัตรใบนี้นะครับ ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ การสะสมแบงค์เนี่ยเขาจะดูกันที่ 1 คือตัวเลขนะครับ ดูกันที่ว่ารุ่นนะครับ ผลิตมากผลิตน้อยนะครับ ดูตัวเลขนะครับ ตัวเลขก็คือตัวเลข กำกับแบงค์ตัวนี้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของลายเซ็นตรงนี้นะครับลายเซ็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกับผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยตรงนี้นะครับ ใบนี้นะครับความพิเศษของเขาก็คือเป็นหมวด พอพานตรงนี้นะครับเป็นหมวดพิเศษนะครับ ตรงนี้จะเป็นตัว A นะครับบางคนบอกว่าตัวนี้เป็น A แล้วตัวนี้ไม่ใช่พอพานนะครับเป็นกอไก่เป็นตัวอื่นอันนั้นคือยังไม่ใช่นะครับแล้วก็ไม่ใช่ว่าผิดปกติหรือว่าเป็นแบงค์ตลกเป็นแบงค์ที่พิมพ์ผิดพลาดไม่ใช่นะครับเพราะว่าการพิมพ์นะครับเขาก็จะมีการรันลำดับเลขอักษรกับเลข ภาษาไทยเนี่ยไล่เรียงกันไปนะครับก็จะมีสลับกันไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนแบงค์ใบนี้นะครับเป็นหมวด 8A พอพานนะครับ ซึ่งหมวด 8A พอพานเนี่ย ถ้า คนได้รับมานะครับ จะ สังเกตดูว่าลายเซ็นตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นลายเซ็นนะครับแบบนี้ก็คือลายเซ็นของคุณอาคมนะครับกับผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเป็นคุณเศรษฐพุทธนะครับคุณอาคมจะเป็น รัฐมนตรีคลังนะครับ อันนี้คือจะเป็นแบบลายเซ็น แบบใหม่นะครับ คู่ลายเซ็นใหม่ล่าสุดนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับแต่ว่าความพิเศษของหมวด 8A พอพานตัวนี้นะครับก็คือว่า เป็นหมวดคล่อมลายเซ็นนะครับซึ่งหมวดคล่อมลายเซ็นเนี่ย ก็จะเป็นคล่อมลายเซ็นของคุณอุตตมะสาวนายนกับคุณวิรไทยสันติประภพนะครับตัวนี้นะครับเห็นไหมครับว่าลายเซ็นจะไม่เหมือนกันนะครับ นี่คือจุดสังเกตความแตกต่างที่นักสะสมนะครับ จะสะสมกันนะครับ ถ้าเป็นหมวดเดียวกันนะครับ 8A พอพานเหมือนกัน แต่ลายเซ็นไม่เหมือนกันนะครับหรือจะเป็นหมวดไหนก็แล้วแต่นะครับที่เป็นหมวดตัวเลขเหมือนกันนะครับอักษรเหมือนกันตรงนี้นะครับ ไม่นับตัวเลขข้างหลังนี้ครับ เหมือนกันแต่ว่าลายเซ็นเนี่ยไม่เหมือนกันอย่างนี้เราจะเรียกว่าเป็นหมวดคล่อมนะครับ ซึ่งหมวดคล่อมเนี่ยก็จะมีคู่ลายเซ็นแบบนี้นะครับมากกว่า2แบบขึ้นไปนะครับอาจจะมีถึง3นะครับหรือ4หรือ5ก็แล้วแต่นะครับ อย่างในธนบัตร20 บาทที่เป็นแบงค์20 หมวด S พอนะครับตรงนี้เป็น S แล้วตรงนี้เป็นพอก็อาจจะมีหลายแบบลายเซ็นได้นะครับ อย่างตัวนี้นะครับจะเป็น2แบบลายเซ็นนะครับณตอนนี้นะครับ 8A พอพานนะครับ ซึ่งเป็นหมวด คล่อมนะครับถ้าใครพบเจอนะครับ และความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เป็นจุดสังเกตว่าเป็นธนบัตร ผลิตน้อยนะครับก็คือว่า เขาจะดูที่หลักนะครับหลักการผลิตตรงนี้ด้วยนะครับ อย่างใบแรกนี่นะครับเป็นหมวด A พอ 8A พอพานเนี่ยลายเซ็นคุณอุตตมะสาวนายนกับคุณวิรไทยสันติประภพเนี่ย จะผลิตมาน้อยนะครับน้อยกว่าหมวด 8A พอพานที่เป็นลายเซ็นของคุณ อาคมกับคุณเศรษฐพุทธนะครับ ซึ่ง จากการที่นักสะสมได้ค้นหากันมานะครับก็จะมีอยู่ประมาณ2ล้านฉบับนะครับ2ล้านกว่า นะครับ2ล้านกว่าฉบับหรืออาจจะไม่ถึง2ล้านฉบับนะครับ ก็เลยทำให้ลายเซ็นของคุณ อุตมะกับคุณวิรไทยเนี่ยจะหาพบเจอได้ยากกว่าลายเซ็นของคุณอาคมกับคุณเศรษฐพุทธนะครับ คู่นี้ อันนี้พอดีผมได้ใบนี้มาก่อนนะครับ แล้วก็เลขค่อนข้างจะถือว่าสวยงามนะครับ 8A นะครับ 00 8999 นะครับ เลข 9 เลข 8 นี่ก็ถือเป็นเลขมงคลของไทยนะครับ เป็นเลขค่อนข้างสวยงามแล้วผมก็เลยเก็บเอาไว้นะครับ แล้วก็ได้ใบนี้มานะครับ ก็เลยเอามาทำคลิป ให้กับเพื่อนๆนักสะสมได้ดูกันนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เวลาได้มาก็ ดูกันหน่อยนะครับ อาจจะเป็นแบงค์ที่ผลิตน้อยนะครับ หายากในอนาคตจะมีราคาเพิ่มมากขึ้นแน่นอนนะครับ แต่ว่าจะเพิ่มมากขึ้นหรือน้อยมากขึ้นน้อยมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าความหายากนะครับ ความนิยมแล้วก็สภาวะของตลาดณ ตอนนั้นด้วยนะครับ ก็มานำเสนอให้เพื่อนๆนักสะสมกันไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ลากันไปก่อนนะครับ อย่าลืมไปสังเกตกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ